สาวเลยบ่เคยจีคานอยู่แต่บ้านกับที่ลูกที่ผัวยามว่างก็หาเป็นกะลี่หาเลาะจี้เบิดมือเบิดเป็นก็อยากเสาเป็นกะลี่แต่ว่าพอได้ที่กันเลยเสาบ่เป็นแต่ก่อนจะขายลอตเตอรี่ลอตเตอรี่ก็ขายบอดีขายหยังก็ขายบอดีแต่ว่ามาขายหื มาขายดีแท้แล้ว โอ๊ยแม่จะภาพเมียงเลยกับแม่จากที่ละ มื้อนี้มือการมืองานกะจังวะ ตะกี้ไปเหตุงานอยู่พัทยาก็ได้ผัวฝรั่งกะจังวะ ผัวฝรั่งได้ผัวฝรั่งผัวเถ่าตอนนี้ผัวเถ่าตายแล้วฝากลูกสาวไว้ผู้หนึ่งกะจังวะกะจังวะ โอ้ยมื้อนี้เป็นมือแต่งการแต่งงานตัวค่ะลูกสิเอาผัว คุณนายยังฉันนี่ก็ให้โซ่ค่ะ บ่ยากดอกค่ะแม่ดองนั่นก็เป็นเจ๊กเป็นจีนพุ่นนะค่ะบ่ธรรมดาเจ้าภาพจัดงานกับมื้อนี้ราชาขนมจีนพุ่นน่ะเพิ่นมาจัดงานให้มาขาแม่เล็กก็มาจัดงานให้กะจังวะกะจังวะลูกสาวจะกระแต่งตัวแล้วไปบักขั้นมาอยู่ก็ได้ โอ้ยเจ้าสาวอยู่ใส่นบัดนี้อีลาแต่งตัวละเจ้ มาโดนเทนี่แม่
เอ๊ะ
อุปาท อีโทอีถังกะละมังสามคุ เจ้าสาวแม่จะได้มาคือตุ๊กตาผีเธอบัดนี้แม่
เอ๊ะ ให้เว้าได้บ่
ว้าวโลด
เอาบ่ จักแล้ว แม่
แม่ยัง
สิได้ผัวบ่กอ
เอาได้ตัวขัดที่มาจูขอมือนี่ตัวนี้
สิมาย่ำใดค่อยแต่งหน้าจนค่อยเก่าแล้ว
นางรออยู่นี่บ่แม่ขบวนขันหมากมาแล้วเตี๋ยวแฮมาโหลดค่ะโอ้ย เอา ขบวนแฮจะไหนมาคือมีแต่เสียงฉาบเสียงชิงเถอะ
มามี
โอ้
เตะ มามี
อีหยังก่อ
มามี
อีหยังมามี
แม่ มามี ย่ามใดสิหอดเวลาแก่ง
ถึงบ้านเจ้าสาวแล้วอาโคย
ได้เลิกงานยังดียังได้ว่าขอข้อแข็ง
มายืนข้างหลังแม่
ฮะ
มายืนข้างหลังแม่
เจ้าสาวอยู่สายแม่
โอ๊ย
อ้าวมาหอลติกาสวัสดีค่ะสอ
นี่บอกเมียใคร
โอ๊ยโอ๊ย อันนี้บ่เป็นเมียมึง แม่เท้า
ว่ายหามเลย
เจ๊ขาไม่อย่างมาสวดลวดเถอะ
เอ้า
กระเมินหูเมินตานะเพียงยังสอขา
ฮ่าฮ่า
วันนี้แต่งห หน้าเหมือนเลยค่ะ
เหมือนอะไร
อีกาเป็นแรงค่ะ
แม่เจ้าสาวเหรอ
ไม่อันนี้แม่เจ้าสาวค่ะอันนั้นใครคะ
อันนี้เจ้าบ่าว
ว้าย
วักลี่แม่เฒ่า
ฟ้าเจกบัดดีหอดแม่เฒ่า ลูกเขยอย่างมัตตาย่านแถมมาคือโตไล่มาคือโตม่านเธอนี่แม่
เท้าดอง
ไม่อย่างค่ะ
ว้ายเป็นเมื่อการเมื่องานอย่างดี
ค่อยดีใจกับเจ้าหลายป้าด
อันสร้างมาแต่งหน้าเจ้าสาวเป็นหยังจังบ่ถิ่มแป้งใส่หน้าแม่เจ้าสาวนี่
ไม่อย่างคือว่าจังท่าน
หน้าคือจังชิ่งจังบ่ทันนอนนี่แม่
เมื่อคืนนี่นอนเดือข้าจัดงานแป้งเลยบ้าข่าวนา
บ่แมน
ไม่อย่าง
กูเห็นมึงเหรียญไฮโลอยู่อีปอบ
ยังไม่รู้ดินโอ๊ย ห้านี่ก็ได้ นั่งอยู่นั่นเลยจะฝ้าวงวกมา
ใส่ ถึงเวลาหรือยัง
ถึงแล้วได้เลิกได้ชัยแล้ว
เหรอไหนไหน
มาเบื้องหน้าเจ้าสาวสะก่อน
ไหนเจ้าสาว เจ้าสาว
เป็นคนขี้อายเจ้าค่ะลูกสาว
โอ๊ย
สุขแค่สวยค่ะ
อาย
ขี้อาย
ไม่ต้องอายย่าหรอกลูก
เออ
หังหน้ามาให้ย่ารู้หน่อยสิ โอ๊ย
เอา ไม่เอามาในจัดจะไม่ลูกสะใภ้เจ้าตัวนี้แม่
เอา
อันสร้างแต่งหน้าบ้านสวกว่าแต่งหน้าเจ้าสาวผู้ให้คักแท้
เอามาแต่งตั้งแต่ตี 3ไฟมันบ่คันเปิด
ผู้หลายเลยแม่ผู้หลายเนี่ย
เจ้าสาว
ปากบักอยู่ในโลกมันคือบ่เป็นผู้จังสี่ อีปอกสุกขกมึงเอ้ย
เจ๊กจังไหนมาปล่อยเจงใช่มีหอดปอบสูตรโคตร
โอ้คำผู้หายปังนี่มักเป็นเจ้าอยู่ที่แม่
เอาโลกเอาโลก
ฮะ
วางไหนแม่เขาจะเอาบ่
เฮียงมังรวย
มังไว้จี
มังรวยเราเก๊กทุกเราเลือกไม่ได
ถ้ามึง้ว่ากูผู้ให้ย้ำเสื่องกันมึงก็เอาปีบคุ้มหัวกูตัว
ขังสั่งกูจะ
ใกล้กันซะก่อน
ปิดไฟสี
ลูกอย่าเพิ่งกักมาเข้าพิธีแต่งงาน
มันได้เลิกได้ใช่แล้วมานางคู่กันซะก่อนมันสิเสียเลิกเสียยาม
ใส่ชุกจริงแต่ว่าแต่งแบบไทยๆมีหมอสูตรบอ กูจักสิว่าภาษาอย่าง
จีนหามันอย่างจังหวัดเป็นหมอสูตรบ่
กินพ่อกระทั่ง
เอาบ่แม่นกินเหล้าจีนไอ้แม่
อ๋อมาอยู่ชัยภูมิลง
มาอยู่ชัยภูมิลง
มากับน้ำท่วม
โอมากับน้ำท่วม
นั่งเรือสำเภามาเลยบติดอยู่ชัยภูมิ้
โอ มาติดอยู่แถวใดค่ะ
ฮะแนว แถวบ้านโศกฮะแนว
จีนจังใดขึ้นมาหอดฮาแนว
โอ้ยอย่าเฝ้าชั่วโฉกังหลายเฝ้าเอาเฝ้าแล้วคอยขี้เลียกอีกอันนี้
แม่ง โอ้ยก็นั่งใกล้กัน <laughs> ปาด จีนแม่มันจะได้ใส่เกิบหูชีพ โอ้ยดาวเทียมพร้อม
ของแท้นะจ๊ะอย่าหลูถูกเอาของจริงนะอย่ารู้ถูกนะ
ของจริงเหรอ
เออขังว่าอยู่นอกโลกนี่บ่มีปัญญาใส่เลย
อะหมอผ้ามมากไปนอบัดนี้มาบัดนี้บ้าบ่แม่เสียง
ลาวเทียมนะ
มานี่มานี่มานี่อย่างละตุ๊บตับ
หมอผ้ามมาก
กูจะบอกมึงเด้อบักเพื่อน
เป็นอย่างเดียวนี่
ผู้สาวมึงนี่เขี้ยวคือหยังดิ
สีเขี้ยวจังใด ผู้สาวเขาเลยเคียมคืออย่างนี่
ว้ายมันหลักแต่งงานใหม่เด้อค่ะ
ลักแต่งงานไหม เฮายังคุยไล่กันอยู่วังหันนี่บอกว่านอนเล่นอยู่เฮือนนี่เบิ่ง Netflix อยู่นี่แหม
เศร้าเศร้าเศร้ามึงจะไปเสียหยังเขาสิแต่งงานใหม่แล้วแม่เขาจัดแจงแถลงไขเบิดแล้ว
มึงเอาอีหยังมาบอกเดี๋ยวนี้ตุ๊บตับ
เอ้ามึงบ่เสียกูตี
เออ
กูจะพางไปเบิ่ง
มึงอยู่ไสเดี๋ยวนี้
ถึงเวลาแล้วเข้าห้องหอเลย
นี่มึงเห็นบ่นี่มึงเห็นบ่นี่
ฮะ
ว้าย อย่ามาแย่นี่
มึงเสียดายบ่
เข้าห้องกล่องลูกเข้าไปถอกในห้อง
ผู้สาวเฮาอีหลีตุ๊บตับ
มึงจะไปเสียดาย
เข้าในห้อง
เจ้าสาวมึงหนาคือแมงมุมยักษ์นี่
ไปแล้วจะแม่
มึงรอกระดอกหาวไม่เลย
เขาคือตนคือตัวเขาจังสี่ล่ะ
ขี้เหล้าที่ไหนมาอยู่หน้าบ้านเนี่ยเหรอ
โมเมนฉี่เหลา
ไม่ยังค่ะ
ผู้บ่าวเก้าอีบิกกี้
โอ้ผู้บ่าวเกาอีกี้อีบิกี้ผ้าหมามาเหี่ยว
ว้าว ผู้บ่าวเก่าจังใดเขาจะแต่งงานแล้วออกไปจากงานนี่
บิกกี้ เจ้าสาวนั่นเนี่ย
สิออกไปจังไดล่ะแม่
ขี่ทุกขี่ยากคนจนฉันมาต้อนรับดอกค่ะ
เขาเข่าห้องหอเพราะแห้งแล้วตัดอกตัดใจซะ
แล้วเรื่องของเฮาล่ะนี่ แล้วเรื่องของเฮาแล้วมันก็เป็นอย่างสี่ล่ะตุ๊บตับ
ออกไป
เขาเข่าหอแล้วเขาเข้าไปบึด
เขาหอไป
นะ
มายามกูคักแง่เถอะ
เป็นยังไงล่ะบักผู้บ่าวเก่าอีบิกกี้มึงได้ยินเสียงเขาคังไหม
แม่อยู่
ค่อยแข็งหรือยังเอากูไหม
โอ้
โอ้ย เศร้าแน่ก็ไปล่มสร้าง
คนถูกคนยากมาต้องคุยน้ำไล่ออกจากบ้านไปเลย
ใช่ไหม ใช่เท่ารองจากห้าหน่อย
เราไปหานับเงินล้านกันดีกว่า
ไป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 
เดี๋ยว
อะไร
เขาไปกินลาบหมูน้ำเนี่ย
ไม่ เอา
ว่าได้กินข้าวเศร้าอยู่
เมืองไทยค่ะไม่ใช่ไทยโมตู
บอให้เขาสูงรถเขาจะไปกินข้าวน้ำ
ไปนับเงินช่วยกันเร็วๆ
ปาโถ ผู้สาวคบกันมาตั้งหลายป่าหลายปี แต่กลับมามีผู้บ่าวได้เบื่อดี คันเหตุปานดี อายนี่บ่อ่อนซ่อนเจ้าละละ บิ๊กกี้
นี่คือพระเอกหนุ่มอีกหนึ่งท่านครับเจมส์ยอดไผ่ส่งความสุขให้กับพี่น้องแฟนเพลง
แต่งกะสร้างทน เจ้าบ่าวบ่รอพอดีเบิ่งหน้าก็เห็นจีวี ดีแน่ก็แค่มีเงินหลาย ฉีกสัญญา พ่อเขาและเจ้าลืมอายแต่งแม่ถ้าเจ้าพอใจแต่งใดแต่งไปอายบ่อนซ้อน รวยก็สร้างทน มีก้อนโลดรถคันโก สอยทองนักเป็นกิโล ใส่โชว์เพิ่นคักลายเฮือนหอหลังลานอยู่กลางบ้านเนื้อที่10 ไร่ขันหมากยาวปานรถไฟแต่งใดแต่งไปอายบ่อ่อนซอ เหตุกับอายคักเดียแต่บิ๊กกี้ มึงคือมาหมักเจ๊กเถ่าจังสี่ล่ะบิ๊กกี้ เอิ้นขวัญวอนวอนอวยพรกันดังจนห้องเว้าใส่ไมโครโฟนเอิ้นคนผู้แค้นป้อนไข่ คำมากลองยาวทรงตัวเจ้าบ่าวยิ่งใหญ่ คนซาได้แฟนดีหลายแต่งใดแต่งไปอายบอนซ้อน แต่งกะสร้างท่อนแสงนีออนเงินหอดับแล้วหมู่ฝูงพากันห้องแซวซื่นสมเจ้าบ่าวเจ้าสาวดับไป มีความสุขโลดที่มันสาวแฟนเก่าคืออายอกหักมันบ่พอตายแต่งใดแต่งไปอายบ่อ่อนซ้อน โอ้ยอายบ่อ่อนซ้อนเจ้าดอกบิ๊กกี้ ความหักของเขา มันเป็นได้แค่สามีบ่บิ๊กกี้ เอิ้นขวัญวอนวอนอวยพรกันดังจนห้องเว้าใส่ไมโครโฟนเอิ้นคนผูกแขนป้อนไข่ คำมากลองยาวทรงตัวเจ้าบ่าวยิ่งใหญ่ คนซาได้แฟนดีหลายแต่งใดแต่งไปอายบอนซ้อน แต่งกะสร้างท่อนแสงนีออนเฮือนหอดับแล้วหมู่ฝูงพากันห้องแซวซื่นสมเจ้าบ่าวเจ้าสาวดับไป มีความสุขโลกที่มันสาวแฟนเก่าคืออายอกหักมันบ่พอตายแต่งใดแต่งไปอายบ่สะโอดอกหักมันบ่คือตายแต่งใดแต่งไปอายบ่อ่อนซ้อน โอ้ย อายบ่อ่อนซ้อนเจ้าดอก ท่านคิดว่าเขาดีหลายก็ไปน้ำเขาซะ ขอบคุณครับ